จีนมอบ J สิบสี่ ให้ไทยฟรี สิบ ลำ จุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์กองทัพอากาศไทย บทนำ เหตุการณ์ที่โลกต้องจับตามอง นี่คือเหตุการณ์ครั้งสำคัญที่ทั้งโลกให้ความสนใจเมื่อสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะมอบเครื่องบินขับไล่ J สิบสี่ ให้ประเทศไทย โดยไม่คิดมูลค่าจำนวนทั้งสิ้น สิบ ลำเต็มๆการมอบของขวัญทางทหารที่ทรงพลังเช่นนี้ ไม่เพียงเป็นการเสริมกำลังทางการป้องกันประเทศของไทย แต่ยังสะท้อนถึงสายสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ที่แน่นแฟ้นระหว่างไทยและจีนที่กำลังก้าวไปอีกระดับหนึ่งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ J สิบสี่ คืออะไร J สิบสี่ หรือที่ถูกขนานนามว่า Firebird เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ สี่จุดห้า ของจีนที่ถูกออกแบบ และพัฒนาโดยสถาบัน Chengdu Aircraft Corporation จุดเด่นของมันอยู่ที่การผสมผสานระหว่างความเร็วความคล่องตัวและเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้ ระบบเรดาร์ เอ เอส เอ Active Electronic Scan Array ทำให้ J สิบสี่ สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายสิบเป้าหมาย ในระยะไกลนอกจากนี้ยังรองรับอาวุธปล่อยนำวิถีระยะกลางและระยะไกลที่มีความแม่นยำสูงเช่น พี เอล สิบห้า และ พี เอล สิบ ซึ่งสามารถโจมตีได้ทั้งเป้าหมายบนอากาศและภาคพื้นดิน สมรรถนะการบินที่น่าทึ่ง หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ J สิบสี่ กลายเป็นเครื่องบินที่โลกจับตามองคือความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงที่ระดับมอกสองบวกกับขีดความสามารถด้านการคล่องแคล่วทางอากาศสูงสามารถทำมุมหักเลี้ยวรุนแรงในอากาศได้อย่างมั่นคง เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ แทงรุ่นใหม่ที่จีนพัฒนาด้วยตนเองมอบกำลังขับดันมหาศาลพร้อมระบบควบคุมทิศทางแรงขับ Thrust Vectoring ในบางรุ่นทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีความคล่องตัวเทียบเท่ากับเครื่องบินขับไล่ชั้นนำของโลกเช่น เอฟ สิบหก หรือ Rafale เหตุผลที่จีนเลือกมอบให้ไทย การมอบ J สิบสี่ ให้ประเทศไทยฟรีถึง สิบ ลำนั้น ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องการทหารแต่ยังมีความหมายเชิงการทูตและยุทธศาสตร์อย่างลึกซึ้ง หนึ่ง การสร้างพันธมิตรที่มั่นคงไทย ถือเป็นมิตรประเทศดั้งเดิมของจีน ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งในด้านเศรษฐกิจวัฒนธรรม และการเมืองความร่วมมือทางทหารครั้งนี้ จึงเป็นการตอกย้ำถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น สอง ดุลอำนาจในภูมิภาคการที่ไทยได้รับ J สิบสี่ ทำให้ขีดความสามารถทางอากาศของกองทัพไทยก้าวกระโดดทันทีและอาจกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการถ่วงดุลกำลังกับประเทศอื่นๆ ในภูมิภาค สาม ภาพลักษณ์ของจีนนี่คือการแสดงให้โลกเห็นว่าจีน พร้อมสนับสนุนพันธมิตรของตนทั้งในเชิงเศรษฐกิจและด้านความมั่นคง ของขวัญที่มีความหมายยิ่งกว่ามูลค่า หากคำนวณตามราคาตลาดเครื่องบินขับไล่ J สิบสี่ มีมูลค่าลำละราว สี่สิบ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ การมอบให้ถึง สิบ ลำเท่ากับมูลค่ามากกว่า สี่ร้อย ห้าร้อย ล้านดอลลาร์หรือราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทไทย ซึ่งนับเป็นของขวัญที่มีมูลค่ามหาศาล แต่มากกว่ามูลค่าทางการเงินนี่คือ ของขวัญเชิงยุทธศาสตร์ที่จะยกระดับกองทัพอากาศไทยเข้าสู่มาตรฐานใหม่อย่างแท้จริง เปิดตัวกองบินยักษ์ อิหร่านรับเครื่องบินรบ J สิบสี่ จีน สี่สิบ ลำอย่างเป็นทางการอิหร่าน เพิ่งประกาศว่าได้รับมอบเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดเชิงดู J สิบสี่ จำนวน สี่สิบ ลำจากจีน ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของกองทัพอากาศอิหร่านในรอบหลายสิบปีการส่งมอบเหล่านี้มีขึ้นหลังจากที่อิหร่านประสบปัญหาในการจัดหาเครื่องบินสู่ สามสิบห้า จากรัสเซียเนื่องจากความล่าช้าอย่างต่อเนื่องทำให้ต้องหันไปพึ่งจีนที่ส่งมอบอย่างรวดเร็วทำไมการเคลื่อนไหวนี้จึงสั่นสะเทือนตะวันออกกลางการจัดหา J สิบสี่ จำนวน สี่สิบ ลำถือว่าเป็นการเพิ่มขีดความสามารถทางอากาศในระดับก็ วาวกระโดดของกองทัพอากาศอิหร่านการมีเวอร์ชั่นที่ติดตั้งเรดาร์ อี ซี เอ ที่ทันสมัยและอาวุธอากาศสู่พื้นอากาศระยะไกล พี เอล สิบห้า ทำให้สามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้ครอบคลุมมากขึ้นฝั่งจีนเองก็ได้พัฒนา J สิบสี่ ให้มีความสามารถแข็งแกร่งจนมีผลลัพธ์ดีในการจำลองการรบกับสู่ สามสิบห้า ซึ่งถือเป็นคู่แข่งสำคัญของเวอร์ชันอินเดียหากมองในบริบทภูมิภาคการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจพลิกสมดุลอำนาจทางทหารไปทั่วตะวันออกกลางโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณที่มีความตึงเครียดสูงอย่างช่องแคบฮอร์มุซซีเรียอิรักและอื่นๆใครคือพันธมิตรตัวจริง ของอิหร่าน รัสเซียคู่ค้าที่ไม่มั่นคงอิหร่านเคยมุ่งหวังจัดหาซู สามสิบห้า จากรัสเซียเป็นเวลานานแต่กลับต้องผิดหวังเนื่องจากความล่าช้าและปัญหาทางการผลิตของรัสเซีย จีนพันธมิตรที่ตอบโจทย์ได้จีนกลายเป็นผู้ช่วยที่เข้ามาเติมเต็มความต้องการทันที และได้ลงนามในความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ ยี่สิบห้า ปีเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งครอบคลุมการค้าโครงสร้างพื้นฐานและความมั่นคงจากสัญญาในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จีนไม่เพียงแต่ส่งมอบเครื่องบินรบเท่านั้นแต่ยังแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งทางการทหารระหว่างสองชาติมากขึ้นด้วยนอกจากนี้จีนมักจะรักษาท่าทีนิ่งสงบในเวทีสมรภูมิระหว่างประเทศโดยยังคงรักษาความสัมพันธ์กับทั้งอิหร่านและประเทศตะวันตกเช่นอิสราเอลอย่างมีสมดุลการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์